เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลาค่ะ จังหวัดสงขลาเชิญเที่ยวงานเทศกาลท่องเที่ยวโหยหาบาโหย ระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 ณ อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี และชุมชนท่องเที่ยวบาโหย อำเภอสะบาย้อย จังหวัดสงขลา นายเอกสัมภาส พันธมาศ ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวทางธรรมชาติและเชิงเกษตร ตำบลบาโหย อำเภอสะบาย้อย จังหวัดสงขลา เปิดเผยว่า บาโหยเป็นพื้นที่ซึ่งมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงมาก เพราะตั้งอยู่เชิงเขาสันกาลาคีรี ซึ่งกั้นพรมแดนระหว่างไทย มาเลเซีย และมีลำธารซึ่งเป็นต้นน้ำของคลองเทพา น้ำใสคล้ายน้ำตกที่มีสีเขียวแกมฟ้า จนได้รับการขนานนามว่าอัญมณีสีเขียว เหมาะกับการลงเล่นน้ำ พายเรือคายัก และล่องแก่ง อีกทั้งยังเป็นแหล่งพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ โดยเฉพาะทุเรียนต้นน้ำ จำปาดะ สะตอ มังคุด ลำไยคริสตัล และพืชผักต่างๆ ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำอาหารพื้นเมือง โดยมีข้าวหลามใบยี่แรด กินกับปลาดุกย่าง และยำผักกูด เป็นอาหารจานเด็ด ทั้งยังมีผ้ามัดย้อม ผลิตภัณฑ์จากกาบหมาก และน้ำผึ้งแท้เป็นของฝากสำหรับผู้มาเยือนด้วย ประธานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบาโหยกล่าวต่อว่า ทางชุมชนได้เริ่มประชาสัมพันธ์และทดลองเปิดการท่องเที่ยวมาเป็นเวลา 1 ปีเศษ ภายใต้แคมเปญโหยหาบาโหย ปรากฏว่าได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี ดังนั้นในช่วงที่สถานการณ์โควิดคลี่คลาย และรัฐบาลมีนโยบายฟื้นฟูการท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทางชุมชนท่องเที่ยวบาโหย โดยการสนับสนุนของอำเภอสะบาย้อย อุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรี องค์การบริหารส่วนตำบลบาโหย และทุกภาคส่วนจึงได้จัดให้มีเทศกาลท่องเที่ยวโหยหาบาโหยขึ้นเป็นครั้งแรก ในระหว่างวันที่ 12 ถึง 17 กรกฎาคม 2565 ซึ่งเป็นวันหยุดยาว เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยว โดยมีกิจกรรมท่องเที่ยวหลากหลาย ทั้งการเล่นน้ำ ปิกนิกริมน้ำ พายเรือ เดินป่า ดูนก เที่ยวสวนผลไม้ โดยในวันแรกของการเปิดเทศกาลจะมีการประกวดทุเรียนต้นน้ำ แข่งขันพายเรือคายัก มวยทะเล การแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น นิทรรศการเส้นทางท่องเที่ยว และวิถีบาโหย รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชน และอาหารพื้นบ้านภายในอุทยานแห่งชาติสันกาลาคีรีด้วย สำหรับในช่วงเทศกาลดังกล่าว ประชาชนในพื้นที่มีความตั้งใจที่จะต้อนรับผู้มาเยือนอย่างดีที่สุด ส่วนการเดินทางมีถนนลาดยางเข้าถึงสะดวกสบายปลอดภัย นอกจากนี้ในช่วงวันที่ 16 ถึง 17 กรกฎาคม ภายในอุทยานจะมีกิจกรรมค่ายเยาวชนดูนก และกิจกรรมสื่ออาสาโหยหาบาโหย โดยจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ ป้ายชี้ทาง จุดเช็คอิน การอบรมแนะนำเรื่องการใช้สื่อออนไลน์ ในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้แก่เยาวชน ผู้ประกอบการ และผู้สนใจ รวมทั้งการประกวดภาพถ่าย ข่าว บทความท่องเที่ยวบาโหยด้วย วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน